Jungkook BTS เป็นบุคคลแรกที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดในโลกโดยนิตยสารชื่อดังระดับโลกอย่าง People Magazine สวัสดีชาวอาร์มี่ทุกคนค่ะ จากครั้งที่ไอดอลเคป๊อปนะคะได้รับเลือกจากนิตยสารชื่อดังระดับโลกนะคะอย่าง People Magazine ได้ยกให้จอนจองกุกนะคะหนึ่งในสมาชิกวง BTS ศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ ให้เป็นผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดในโลกในหัวข้อ 2020 Sexiest International Man อย่างที่เราได้มองหนุ่มคนนี้นะคะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ บางมุมนั้นก็มีความน่ารักสดใส บางมุมก็แอบดุนะคะ มีคาริสมาที่สูงมาก กับเสน่ห์ที่เหลือนะคะ บวกกับความหล่อและน่ารักในเวลาเดียวกัน มองแล้วก็คือไม่มีเบื่อนั่นเองค่ะ นิตยสารชื่อดังของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ อย่าง People Magazine ที่มีชื่อเสียงของสหรัฐอเมริกาค่ะ นิตยสารนี้ก็มีผู้อ่านเกือบ 50 ล้านคนค่ะที่เป็นผู้ใหญ่ ได้จัดทำโพลแบบสำรวจนะคะเพื่อจัดอันดับของบุคคลสาธารณะจากทั่วมุมโลก ในหัวข้อ ชายหนุ่มที่เซ็กซี่มากที่สุดในโลก The World's Sexiest Men Alive ขึ้นมานะคะและหนุ่มที่เซ็กซี่ที่สุดก็คือจองกุกน้องเล็กของวง BTS จากประเทศเกาหลีใต้นั่นเองค่ะ ได้จัดอันดับสูงสุดนะคะในหมวดหมู่ของเขา อย่างไรก็ตามโพลแบบสำรวจในหัวข้อชายที่เซ็กซี่ที่สุดในโลกค่ะ โดยนิตยสาร People Magazine ก็เป็นหนึ่งในประเภทหมวดหมู่ย่อยนะคะ ในหัวข้อใหญ่อย่างเซ็กซี่ ซึ่งได้มีการจำแนกแยกย่อยนะคะ ออกมาอีกหลายประเภทในหัวข้อเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Sexiest Brothers และ Sexiest Content in Quarantine เป็นต้น และการโหวตก็ได้สิ้นสุดลงตามกำหนดนะคะ ผลปรากฏว่าชื่อจองกุกนั้นก็ได้สร้างอีกหนึ่งตำนานค่ะ ในบทบาทของตัวเอง ได้เลือกให้เป็นอันดับที่ 1 ค่ะ หรือผู้ชนะในแบบสำรวจในหัวข้อ 2020 Sexiest International Men นั่นเองค่ะ จองกุกได้รับการยกย่องว่าเป็นไอดอลที่ฮอตที่สุดในวงการเคป๊อปตั้งแต่ใบหน้าจนถึงต้นขา เขามักจะมีความเซ็กซี่เมื่อเขาแสดงอยู่บนเวที ด้วยลุคการแต่งหน้าทำผมนะคะ เสื้อผ้าที่เพิ่มเสน่ห์และมีความเซ็กซี่อยู่ในตัวอยู่แล้ว ยิ่งถ้าเวลาที่เต้นนะคะ และการดื่มน้ำของเขาบนเวที ยิ่งทำให้ดูเซ็กซี่มากยิ่งขึ้น ยืนเฉยๆนั้นก็สามารถเซ็กซี่และน่ามองได้ บวกกับบุคลิกภาพที่หล่อดูดีนะคะ ยิ่งเพิ่มความสนใจมากยิ่งขึ้นไปอีก เนื่องจากเป็นครั้งแรกค่ะที่ผู้คนนั้นได้รวมหมวดหมู่นานาชาติเอาไว้นะคะ โดยจองกุกนั้นก็ถือว่าเป็นบุคคลแรกในโลกนะคะ ที่ได้รับตำแหน่ง Sexiest International Men นะคะ อย่างเป็นทางการ จองกุกก็ถือว่าเป็นคนดังที่มีอายุน้อยที่สุดแล้วค่ะในโพลนี้ด้วยอายุ 24 ปีเท่านั้น ก็เป็นคนดังคนอื่นๆค่ะ ที่ได้รับเลือกให้เป็นผู้ชนะอันดับรองลงมาภายในหมวดหมู่ International นะคะ เช่นเดียวกัน ก็มีทั้งแดนเลวีค่ะ นักแสดงสัญชาติแคนาดาด้วยวัย 37 ปี คีเออร์บันนักร้องและนักแต่งเพลงชาวออสเตรเลียด้วยวัย 53 ปี แมทธิวไลส์นักแสดงชาวเวลส์ด้วยวัย 46 ปี พอลเมสเคลนักแสดงชาวไอริชด้วยวัย 24 ปีนั่นเองค่ะ ทั้งนี้ค่ะหนุ่มวง BTS ยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงตำแหน่ง Sexiest Chart Topper ของ People นะคะในฐานะกลุ่มด้วยเช่นกัน และเป็นที่น่าเสียดายค่ะ บุคคลสาธารณะที่คว้าอันดับที่ 1 ในหมวดหมู่นี้ไปครองนะคะได้แก่แฮร์รี่สไตล์นั่นเองค่ะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับหนุ่มจอน Jungkook นะคะสมาชิกวง BTS ที่สามารถครอบครองในหัวข้อ 2020 Sexiest International Men นะคะที่ช่อง Style NEWS ของเรานั้นนำมาฝากกับชาวอาร์มี่กันในคลิปนี้ ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ